อืม โหดแท้ แม่ มาแล้วมาแล้ว โอ้ นี่นะครับ มาแล้วมาแล้ว เดินกรุ๊ปบัด โนติดปรำ เฉลิมกาญจนา แค่กี่ตัวขนเอง
เจอมันนะ
บาทกี่เจนตัวขนเองนี่ มาทีหลังเขา นี่โอ้โหโหดเหลือเกิน อุ้ย โอ้ เราสิแอบอยู่มองนี่เด้อ อ่าหนึ่ง โอเคจวด จวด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  เฮ้ยเฮ้ย ได้คอนเทนต์แล้วหนึ่ง เอาเยียบ อ่ะโบออก อ่ะมาดูฝั่งนี้ ติดตูดครับติดตูด โอ้คันนี้เครื่องเสียงเต็มลำเลยครับ ฮึรฮึร เฮ้ย เฮ้ย โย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  แรงจริงๆโอเคครับผม อุ้ยหัวหน้าชวดแล้วหัวหน้าชวดแล้ว